Test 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 two
ครับ
ขออนุญาตพูดถึงเกมลูกเกมวันนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ เด็กๆของเราทำได้ดีนะครับท่านที่ในระดับหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่า วิธีการหรือการมาต่อกรกับผู้เล่นที่มีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยก็ต้องไปปรับปรุงแล้วเราก็พยายามพัฒนาผู้เล่นของเราเนี่ยที่อายุ 16-17 เนี่ยให้มาต่อกรให้ได้นะผมก็เชื่อว่า ความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมยังมั่นใจเรียกว่า เราจะดีขึ้นกว่านี้นะครับเราจะดีขึ้นกว่านี้ครับผม
ฝากถึงแฟนบอลในเลกที่2ครับ
ในเลข2อาจจะต้องมีผู้เล่นที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมแต่ก็คงเป็น ผู้เล่นที่ ไม่ได้ <laughs> มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะนะครับอาจจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในจังหวัดแล้วก็เป็น academy จากสวัสดิ์แคทนะครับเข้ามาช่วยเสริมเพื่อสร้างมิติให้กับเกมรุกนะครับก็ฝากแฟนๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราก็ยังคงทำงานหนักกันต่อไปนะครับและเชื่อมั่นว่าเราจะ สามารถยืนหยัดอยู่ในT3ได้ครับ